ได้ยินคำว่าคิดถึงจากคนที่แสนคิดถึงเมื่อไรก็ซึ้ง แต่เธออย่าเพิ่งวางสาย รบกวนได้ไหม มีความในใจ จะถาม ก็มีอยู่คำถามเดียว ก็ยังเป็นคำถามเดิมเป็นไรไหมเธอ ถ้าจะถามเธออีกครั้ง รบกวนหน่อยนะ ช่วยตอบฉันหน่อยนะเธอ ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึงของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใคร ตื่นมาเธอคิดถึงใครกระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยิน รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย สิเธอ ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึงของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใครตื่นมาเธอคิดถึงใคร กระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยิน รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อยสิเธอ รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อยสิเธอ
ชิด แชท ชิดแชท แชทให้มันชิด
ช่วงชัดชวนแชร์
อะไรอ่ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเลยเข้าสู่ชิดแชทแชทให้มันชิดนะครับ แต่เพิ่งเขียนสดๆเมื่อกี้หายใจลำบากมากๆเดี๋ยวก่อน <laughs> นะครับวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆนะฮะสำหรับทั้งสองท่านเลยนะฮะน่าจะทราบอยู่แล้วงั้นเชิญพบกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องเปา เปาวลีและคุณอ๊อฟ ศุภณัฐนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีพี่เป้า
สวัสดีครับ นี่จริงๆแล้วถ้าเกิดอยากจะให้เข้าแบบเข้าแขกรับเชิญแบบ
โห
ครับ
ในสไตล์ของคุณอ๊อฟเมื่อกี้เนี้ย
นะฮะ
มีโชว์สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะเมื่อกี้
จริงเหรอ
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เตรียมกันหลังไมค์
อ๋อ เขาสองคนนี้เป็นนักร้องหน้าใหม่ซึ่งเกิดมาเพื่อฆ่าสายัน
เฮ้ย
ดันยอดรัก
โอ้
เฮ้ย
พลักทศพล
อืม
อะไรนะ
ผักทศพล
ลี ไก่พ้นสดใส
อ่า
ขโมยไข่ไมเคิล
ใคร
ล่วงเกินสุนารี แล้วแอบกินบะหมี่ก็จักรพันธ์
สุดท้าย
อะไรแล้วอะไรเอาสิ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 
ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ ท่านดูอยู่เยอะมากโดยเฉพาะพี่ๆที่ดูอยู่ทางต่างจังหวัดนะฮะเห็นทราบมาว่าดูผมไม่อยากเห็นหน้าตัวเองเลย
ครับครับ
<laughs> เห็นดูดิ
ยังแดงแดง
คือดูกันถึงขั้นว่าเปิดในคอมนี้นะฮะ
อือหือ
ค่ะ
แล้วส่งตรงเข้าโปรเจคเตอร์
อื
ครับ
นั่งดูกันอยู่ถ้าเกิดที่จังหวัดไหนดูอยู่แบบนี้นะฮะยังไงส่งมาบอกหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งคุณอ๊อฟแล้วก็น้องเปาเนี่ยทักทายเลยนะครับ
ม
ครับครับ
ส่วนคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูได้นะฮะตอนนี้บน Facebook ของ G Member สามารถดูได้แล้วนะครับคลิกเข้าไปดูได้แล้วก็สามารถแชร์ไปให้คนอื่นดูได้ด้วยนะฮะเป็นแชร์ลูกโซ่ส่งต่อกันไปดูได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตมาพูดกับน้องเปานิดนึง
ค่ะ
นะครับสวยมากงามมากนะครับน่ารักมากครับผม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
หนาวไหมครับ
หนาวมากค่ะ โอ้โห เอาไม่เป็นไรค่ะ
เอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยได้ไม่ได้พี่ดูแลดีอยู่แล้ว
เอาเป็นสุภาพบุรุษมาก
เอาตัวในเอาตัวในเอาตัวใน
เฮ้ยพี่พร้อม
เอาตัวนี้อะ
ตัวในมันอุดนั่นน่ะเห็นไหม
เอาตัวเนี้ย
เบาแมวสิ
เห็นแล้ว
นี่ ให้น้องเปาเลย
โอ้โห ในนี้เย็นจริงๆ
ครับ
ครับ
โอ้โหได้เสื้ออันอบอุ่นขอบคุณมากค่ะ
มือเย็นมากอ่ะ
เฮ้ยผมรักพี่ผมถอดเสื้อให้พี่
เฮ้ยจริงป่ะเอามา
และ
โอ้พี่ก็เริ่มหนาวเนี่ย
รู้อยู่แล้วว่าต้องมาถอดแล้วหนาวนี่ที่นี่เหมือนหิมะตกเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่
อันนี้แบบ
หนาวจริง
ถามถึงเรื่องของภาพยนตร์นิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
สำหรับเรื่องพี่
อ๋อ
พุ่มพวงใช่ไหมเป็นไงบ้างกระแส
ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่ากระแสดีมาก แล้วก็
ครับ
เชื่อว่าแฟนเพลงของแม่พึ่งตั้งใจร้อนหนังเรื่องนี้กัน
ครับผม
ค่ะ แล้วทุกคนก็แบบให้การตอบรับดีอะ
กดดันไหมเล่นเป็นพี่พึ่งเลยอย่างเงี้ย
ตอนแรกๆกดดันค่ะ
ครับ
แต่พอเล่นไปแล้วแล้วก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆจากคุณครูอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบ เราตั้งใจทำงานแล้วก็คลายความกดดันตรงนั้นไปได้ <laughs> ค่ะ
เปาพี่หนาวแล้วอะ <laughs> ไม่ได้ให้น้องไปให้น้องไปนะครับให้น้องใส่ไปก่อนไม่มีปัญหา
เอาไม่เป็นไรให้หนู ค่ะ
นะครับก็คือได้มาเล่นเป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหมฮะ
เรื่องแรกค่ะแล้วถือว่ารับบทหนักมาก
คือดีมากแล้วล่ะเพราะว่าเล่นเรื่องแรกแล้วก็มีหลายๆคนแบบติดตามเยอะขนาดนี้
ค่ะ
พี่เล่น3เรื่องแล้วนะครับ
อื
3 เรื่องแล้วนะยังไม่มีใครรู้จักพี่เลยอ่ะ
ม ค่ะ <laughs> หนูรู้จักหนูรู้จัก
โอ้ยขอบคุณมากครับน้องเปาครับ
ค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
เปา เปาแรงแล้วไหนผู้ใหญ่บอกว่าอย่าเล่นกับน้องแรงไงคะน้องเปิดก่อนเลยนะครับ
โม อ่ะล้อเล่น
น้องยัดมาก่อนเลย
อ่า ค่ะ
ทราบมาว่าเล่น MV กับพี่ออฟด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เพลงอะไรนะ
เพลงดีไหมครับครับ
ดีไหมครับ
ดีไหมครับ
อือหือ
ค่ะ
ท่าประจำดีไหมครับ
ดีไหมครับ
นั่นนะสิ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเมาส์น้องหน่อย
ก็
อืม
อันนั้นเป็นรู้สึกจะเป็นช่วงแรกๆที่เจอน้องเขาอะครับก็ยังพยายามเค้นกันอยู่ว่าอย่าอะไรนะ
ครับ
อย่าแกล้งเนิร์ดสิน้องน้องเปาอะไรเงี้ยพูดธรรมดากับพี่ก็ได้เราอยู่ชัยนาทสุพรรณไม่ไกลกัน
ค่ะ พี่ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลย
เนาะ
เอาแล้วทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
ไม่เราเพิ่งหายเหนื่อยไงครับแต่ก็เออมารู้ว่าน้องเขานี่เหนื่อยจริงๆแล้วแบบเออแล้วน่ารักดี
อ่าค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วเต็มที่กับ MV กับการทำงานมากครับ แล้ววันนั้นเนี่ยถ่ายกันตั้งแต่ เช้าจนถึงตีสี่
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าม้วนไปอีกวันหนึ่งเลยเหรอ
น้องไม่ น้อง น้องไม่เคยบ่นสักคำ
ค่ะ
ครับแต่หลับเลยนะครับนอกเลย
ครับ อุ้ยมีหลับ
หลับมีบ้างธรรมดา
<laughs> มีหลับ
มีบ้าง
อยู่แล้ว
มีหลับ
มีบ้าง
ครับผมนะฮะก็คือใน part ของ MV เพลงดีไหมครับ
ใช่แล้ว
นะครับมีอะไรเมาส์พี่ออฟบ้างไหม
พี่ออฟถือว่าเป็นทั้ง
ครับ
นักร้องด้วยแล้วก็นักแสดงที่เก่งมากๆ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าพี่ออฟช่วยสอนแบบการแสดงหนูด้วยค่ะเพราะว่าตอนแรกหนูก็ยังไม่ค่อยชินกับการถ่าย
อ๋อ
MV ก็ยังงงอยู่พี่ออฟก็ช่วยสอนค่ะ
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดตอนนี้ไม่มีกล้อง ไม่มีไมค์
อ่ะ
ไม่มีใครดู
ครับ
อ่ะ
เปาจะตอบว่าอะไรครับเมาส์พี่ออฟหน่อย
ก็พี่ออฟชอบแต่อ่างคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ออฟช่วย
อะไร
คุณออฟเป็นแบบนี้เหรอครับ
สอน
ทำไมน้องเล่นแรงอ่ะ
ไม่ใช่พี่ออฟช่วยสอนเทคนิคอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออแบบว่าอ๋อคือโอบมาเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอบมาเลยเหรอ
ใช่ก็อยากให้น้องเข้าใจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าส่วนใหญ่เพลงในเพลงดีไหมครับเนี่ยซีนแต่ละซีนที่เราเจอกันเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า
ค่ะ ต้องตามจีบอะไรอย่างนี้
กุ๊กกิ๊ก ตามจีบเขาหรือไม่ก็แบบแอบแตะอังอะไรแบบว่า
อ่า
ค่ะ
แบบ
ต้องมีบ้าง
ต้องมีบ้าง
ลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็เลยต้อง
ผม
ให้น้องเขาตั้งตัวไว้หน่อยว่าเดี๋ยวพี่จะทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ่า
รับได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม
เออนะ
บางที มีอยู่ซีนหนึ่งครับที่มันเป็น
อ่า
ซีนแบบมุดใต้โต๊ะมาครับแล้ว
อืมใช่
น้องใส่กระโปรง
ผู้กำกับไม่เอาฉากจริงไม่เอาแบบตอนที่ถ่ายจริงเ
ครับ
เอาตอนซ้อม
ข้าตอนซ้อม ตอนจริงเนี่ยผมเอาแค่แบบว่าอุ๊ยหน้าอยู่ใกล้กันเฉยๆ
อืม
อ่า
แต่ตอนซ้อมยังไงรู้ไหมฮะ
ชน
น้องเขาวิ่งมาเอาจมูกชนผม
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs> รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ผมตั้งตัวไม่ทันนะครับ
ไม่งั้นเราอ่านรับแล้วใช่ไหม
อ่า
อืม
เป็นฉากน่ารักน่ารักครับมุดใต้โต๊ะมาเจอกันอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
ครับผมเนี่ยคือ MV ของคุณอ๊อฟ ศุภณัฐ
ครับผม
นะครับหรือว่า น้องอ๊อฟกระรอกน้อยคืออาจจะ อยากจะถามนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นกระรอกน้อยทำไมไม่เป็นบางกอกน้อยหรือว่า
จะเออ กระรอก
อ๊อฟบางกอกน้อยอะไรเงี้ยไม่ได้
ด้วยบุคลิกนะครับเป็นคนผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่งแบบว่าถ้าเกิดพูดถึงชีวิตปกติที่ใช้อยู่ประจำวันอย่างเงี้ยจะเป็นคนนิ่งๆ
ครับ ครับ
ครับตอนอยู่ในบ้าน AF อะนะที่ครูรักเขาตั้งฉายาไว้ให้
อ่า อ๋อ
แต่พอเวลาขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า hyper ขึ้นมาแล้วก็มันจะคือได้ไหมไม่ได้อะ
อืม ดีดขึ้นมาเลยของขึ้นเลย
มันดีดเลยครับแล้วแบบจะทำอะไรที่แบบคนเขาคาดไม่ถึง
อ่าอ่าอ่า ครับ
แบบจะ entertain มาก
อ่า
คึกล้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็เลยตั้งฉายาให้ครับว่ากระรอกน้อยมันเหมือนดุกดิกเหมือนกระรอกน้อยอ่ะ
ครับผม
กระโดด
แล้วมีต่ออีกว่าแสนกล
อ่า
กระรอกน้อยแสนกลฮะคือทำอะไรที่คนเขาคาดไม่ถึง
ครับ อ๋อแต่ถ้าเกิดในจอที่คุณผู้ชมดูอยู่นี่คือ
ครับผม
MV เพลง
ดีไหมครับ
อืมดีไหมครับ
ดีไหมครับนะฮะ
อ่าฮะ
นี่คือที่น้องเปาเล่นด้วย
ฮะ
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหนี่ถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ
โอ้โหถึงตีสี่ถึงตีสี่
ยันตีสี่
แต่ยังไม่เห็นฉากที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ไกลแล้วไกลแล้ว
ผมเกลียดหน้าตัวเองจริงๆนะเนี่ย
พี่เป้ามาเอง
เหมือนพี่เป้ามากเลยแล้วทีมงานก็เขียนให้สนุกเชียวแหม
โอ้
ฮะ ปืดปืด
เดี๋ยวขอดูฉากที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันหน่อยนะ คุณผู้ชมสามารถแชทกับทั้งออฟแล้วก็น้องเปาได้นะครับส่งข้อความเข้ามาอยากจะถามอะไรอยากจะพูดคุยอะไรได้ทั้งหมดเลยนะฮะ
เกิดแรง
มีถามมาว่าพี่เปาคิดยังไงกับฉายาเหน่อเสน่ห์
เนอเสน่ห์
ครับ
อืม
ที่จริงก็มันเป็นยังไงคะเนอมาตั้งแต่เด็กเล็กอยู่แล้วอะค่ะ
เป็นคนสุพรรณ
คนสุพรรณค่ะ
อืม
ครับ
ก็ดีใจที่ทุกคนชอบเสียงเนอ
น่ารัก
ค่ะ
ยังอยากทำให้มันเหน่อคือทำไม่ได้เพราะพี่ไม่ได้เกิดสุพรรณไง
ค่ะ อืมฝึกได้ฝึกได้เดี๋ยวสอน
เราต้องไป ฝึก เดี๋ยวซ่อน ครับผมสักคำนะถ้าเกิดเป็นภาษาสุพรรณแบบหิวข้าวอะไรเงี้ยมีไหม
หิวข้าว
ต้องหิว
หิว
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 หิวหิวขึ้นข้างบน
หิว
หิวข้าว
ค่ะ
นะครับนี่ก็น่ารักดีนะฮะสำหรับ เนอเสน่ห์ใช่ไหม
ค่ะ
เนอเสน่ห์นะครับก็ชื่นชอบแบบนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวดูคำถามกันบ้างที่คุณผู้ชมส่งมานะบอกว่าจากคุณระวิวันนะฮะขอไปครับพี่อ๊อฟสอนท่าเต้นหน่อยนะครับท่าดีไหมครับช่วยสอนให้หน่อย
ดีไหมครับนะฮะ เอ่อ ทำท่าฮุกแล้วเนี่ยมันเอาไม่ผม <laughs> ถ้าตามท่าฮุกแล้วนะครับจะมีท่าจำอยู่แค่ง่ายๆเองครับนิ้วโป้งขึ้นลงอ่ะคุณ
ครับ ครับ
ดีไหมครับ
เปาลองซิ ข้างหูข้างหูข้าง
ดีไหม
เอาข้าง
หู
อย่าดีไหมครับ
หูก่อน
ดีไหมครับ
สลับกัน
สลับกัน
ดีไหมครับ
ข้างขวาจะลง
ขวาขึ้นก่อนเสมอ
ขวาขึ้นก่อนนะครับขวาขึ้น
ขวาขึ้น
ดีไหมครับ
ก่อนเสมอนะ
ดีไหมครับ
ดีไหมครับโอ้ยเดี๋ยวแยกประสาทไม่ได้เดี๋ยวก่อนดีไหมครับ
ดีไหมครับ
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 เดี๋ยวนะ ดีไหมครับ
ค่ะ
ดีไหมครับ
ดีไหม
ดีไหมครับ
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 ง่ายๆแค่นี้เอง
อ๋อ เจอคุณอ๊อฟที่ไหนมาเลยดีไหมครับดีไหม
ดีไหมครับมีคน
ดีไหมค
ครับ
ทักแล้วนะ
ะ
จริงเหรอ
ไปตามเด็กมหาจามมหาวิทยาลัยตามอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตามศูนย์การค้าอะไรถ้าเดินผ่านวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เริ่มทักแล้วนะ บางคนไม่กล้าเรียกชื่อฮะเรียกเฮ้ยดีไหมครับ